สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Connectivity วันนี้นะคะยินพาท่านผู้ชมมาที่อุทยานประวัติศาสตร์ค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มาในงานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ 11 เพื่อรำลึกถึงบุญคุณครูมวยไทยอย่างนายขนมต้มนะคะ 17 มีนาคมของทุกๆ ปีนั่นเอง บรรยากาศและก็เรื่องราวของกิจกรรมภายในงานนั้น จะบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องราวของวิถีความเป็นไทยอย่างไรนั้น ติดตามยีนมาค่ะ งานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ 11 นี้นะคะ จะจัดบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งจัดในวันที่ 17 มีนาคม 2558 เพื่อสร้างความทรงจำเชิงบวกค่ะ ให้เกิดการบอกต่อหรือว่าพูดต่อชักชวนให้ผู้สนใจเกี่ยวกับกีฬามวยไทย ได้เดินทางร่วมพิธีไหว้ครูและครอบครูมวยไทยในทุกปีค่ะ ถือได้ว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตการเรียนมวยไทย ต้องมาร่วมพิธีไหว้ครูในประเทศไทยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะจะมีการชกมวยไทยโบราณแบบ 2 รุม 1 ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับ 9 ล้านเหล็กค่ะ 9 วิชิต และยอดสิงห์แดงแครี่บอยนะคะ การป้องกันแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกระหว่างสิงห์มณี แก้วสำริดกับศักดิ์สงครามพบธีรธรรมด้วยล่ะค่ะ ท่านผู้ชมคะนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีการออกบูธของหน่วยงานและค่ายมวยต่างๆค่ะ เช่นไปรษณีย์ไทยนะคะ สมาคม สถาบันศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทย ค่ายแก้วสำลิดค่ายศิษย์ยอดธง สนามมวยเวทีลุมพินีนะคะ มวยไทยแกลเลอรี่ แสดงภาพแม่ไม้มวยไทย รวมทั้งเวที Meet and Greet ค่ะ กับนักมวยที่มีชื่อเสียงเช่นบัวขาวบัญชาเมฆด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นซุ้มของตุ๊กตามวยไทยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของซุ้มต่างๆนะคะ ที่ชุมชนต่างๆ นั้นมารวมตัวกันสกรีนเสื้อเพื่อให้เห็นค่ะ เพื่อให้รำลึกถึงตำนานมวยไทยต่างๆค่ะ บางซุ้มนะคะเขายังมีเรื่องราวของเกร็ดความรู้ค่ะเกี่ยวกับขั้นความสามารถของยอดนักมวยนะคะที่มีการคาดมงคลแล้วก็ประเจียดค่ะก็คือเริ่มกันตั้งแต่มงคลขาวนะคะมงคลเหลืองขาวแล้วก็เหลืองขาวประเจียดเหลืองขาวค่ะมงคลเขียวมงคลเขียวขาวน้ำเงินน้ำเงินขาวน้ำตาลน้ำตาลขาวมงคลแดงนะคะมงคลแดงขาวมงคลแดงเหลืองมงคลแดงเงินแล้วก็มงคลเงินรวมทั้งสุดยอดก็คือมงคลทองค่ะ งานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ 11 นี้นะคะเป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยค่ะหรือว่า 2015 Discover Thainess นั่นเองเพื่อสร้างการรับรู้ภาพลักษณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวให้เข้าถึงวิถีความเป็นอยู่แบบไทยไม่เหมือนชาติใดในโลกค่ะโดยเฉพาะมวยไทยนะคะซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทยๆนับเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของโลกแล้วก็เป็นมรดกประจำชาติไทยด้วยล่ะค่ะ
สำหรับงานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งนี้นะครับตอบเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆในปีท่องเที่ยววิถีไทย 2558 นะครับซึ่งครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่ 11 นะครับซึ่งถือว่าใน 11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากแต่ที่ประเด็นสำคัญสำหรับการท่องเที่ยวประเทศไทยที่เราพยายามนำเรื่องไหว้ครูมวยไทยมาเป็นหนึ่งกิจกรรมในการส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยวนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าเราต้องการสื่อสารถึงความเป็นวิถีไทยให้คนต่างชาตินานาอารยประเทศได้เข้าใจความเป็นไทยวิถีไทยว่าในการที่จะเรียนมวยเนี่ยในขั้นตอนแรกของการจะเรียนมวยคือจำเป็นที่จะต้องไหว้ครูมวยไทยอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักของงานนี้ซึ่งรายการไหว้ครูมวยไทยนะครับเราเคยได้รางวัลพาต้าโกวอร์ดในปี 2008 ในสาขาในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและก็ประเพณีตัวนี้เป็นที่ความภาคภูมิใจทั้งการท่องเที่ยวของประเทศไทยแล้วก็ประชาชนโดยทั่วๆไป นะครับโดยกิจกรรมครั้งนี้เราพยายามสร้างสรรค์ในสิ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะการป้องกันตัวแบบไทยโบราณโดยเฉพาะในการนำเสนอรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตีดาบสักยันต์นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของวิถีไทยในอดีตนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณกับทุกๆส่วนงานที่ให้ความร่วมมือและก็สนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับปีนี้เราได้ 67 ประเทศมาร่วมกิจกรรมไหว้ครูมวยไทยของเรานะครับโดยรูปแบบของการไหว้ครูมวยไทยของเราครั้งนี้เนี่ยเราพยายามเน้นสื่อถึงความเป็นการไหว้ครูโบราณจริงๆนะครับนำครูมวยทั้งหลายที่มีชื่อเสียงให้ท่านมาร่วมแสดงมุทิตาจิตกับลูกศิษย์ลูกหาทั้งชนไทยและก็คนต่างประเทศนะครับโดยจำนวนปีนี้เนี่ยคาดว่าประมาณ 1,200 คนจาก 67 ประเทศนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเรายังไงก็ตามอยากฝากทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างประเทศครั้งหนึ่งในชีวิตของการเรียนมวยไทยต้องมาไหว้ครูในประเทศไทยครับ
สำหรับไฮไลท์ที่เรียกว่าเป็นสุดยอดของวันนี้นะคะก็คือพิธีไหว้ครูมวยไทยบวงสรวงพระบูรพกษัตริย์และทหารกล้าของไทยที่ร่วมปกป้องแผ่นดินไทยได้แก่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าเสือพระยาพิชัยดาบหักค่ะตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ การรำไหว้ครูมวยไทยนำโดยสามารถพยัคฆ์อรุณบัวขาวบัญชาเมฆเขาทรายแกเล็กซี่และก็สมรักคำสิงค่ะ
คุณเขาทรายกาแล็กซี่นะครับ
ท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือภาพกิจกรรมนะคะของงานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ 11 ค่ะ
คุณสมรักคำสิงห์นะครับและก็อย่างแน่นอนนะฮะคุณบัวขาวบัญชาเมฆ
ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาสมกับเป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยเลยทีเดียวค่ะน่าปลาบปลื้มใจแทนนักมวยไทย
จะอยู่ร่วมไหว้ครูกับเราครับหลังไหว้
ทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดก็ตามค่ะ
Now this is the world's biggest Wai Kru ceremony.
ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต การเรียนมวยไทยนะคะ จะต้องเดินทางมาไหว้ครูมวยไทยที่ประเทศไทยให้ได้ในวันที่ 17 มีนาคมของทุกๆปีค่ะ Connectivity และ TGN ภูมิใจเหลือเกินค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทยออกไปทั่วโลกแบบนี้นะคะ วันนี้งานพิธีไหว้ครูไทยโลกหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันและก็ทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ครั้งต่อไปนั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนต้องติดตามค่ะ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Connectivity.